สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการจำแนกหมวด นะครับ ซึ่งเป็นหมวดของประเภทรายรับสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ซึ่งใน รายละเอียดนะครับ ก็เป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่วหนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเขายังใช้เป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยจะต้องเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อสภาภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูใน เรื่องของ การจำแนกหมวดและประเภทรายรับกันนะครับ รายรับสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมีรายรับซึ่งประกอบไปด้วย รายได้ที่ท้องถิ่นนั้นจัดเก็บเอง ภาษีที่เขาจัดสรรให้ เงินอุดหนุนทั่วไป โดยจำแนกออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รายได้ที่ท้องถิ่นจัดเก็บเองนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง หมวดภาษีอากร ภาษีอากรก็คือรายได้ประเภทภาษี ซึ่งท้องถิ่นมีอำนาจที่จะจัดเก็บนะครับ หรือรัฐบาลจัดเก็บ แล้วก็โอนทั้งหมด หรือแบ่งให้บางส่วนตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ให้กับท้องถิ่นนั่นเองนะครับ สำหรับหมวดภาษีอากรนั้นก็จะมี ประเภทต่างๆนะครับ ก็ได้แก่วงเล็บหนึ่ง ประเภทภาษีโรงเรือนและที่ดิน วงเล็บสอง ภาษีบำรุงท้องที่ วงเล็บสาม ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง วงเล็บสี่ ภาษีป้าย วงเล็บห้า อากรการฆ่าสัตว์ วงเล็บหก อากรรังนกอีแอ่น วงเล็บเจ็ด ภาษีบำรุง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้ายาสูบ วงเล็บแปด ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าน้ำมันก๊าซ วงเล็บเก้า ภาษีอื่นๆนะครับ สำหรับ ภาษีโรงเรือนและที่ดินนะครับ ก็จะเป็นภาษีโรงเรือนและที่ดินค้างชำระ นะครับ ภาษีบำรุงท้องที่ค้างชำระเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ใน รายได้จัดเก็บเอง ในหมวดภาษีอากร ต่อมารายได้จัดเก็บเองในหมวดค่าธรรมเนียม ค่าปรับและใบอนุญาตตามข้อ หนึ่งจุดสอง ก็คือรายได้ประเภทค่าธรรมเนียม ค่าปรับ และใบอนุญาต ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจจัดเก็บ หรือรัฐบาลจัดเก็บแล้วก็โอนทั้งหมดหรือแบ่งให้แต่เพียงบางส่วน ก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเรามาดูในหมวดแรกก่อนนะครับก็คือหมวดค่าธรรมเนียม หมวดค่าธรรมเนียมก็ได้แก่ วงเล็บหนึ่งค่าธรรมเนียมบำรุง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้เข้าพักโรงแรม วงเล็บสองค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์ วงเล็บสามค่าธรรมเนียมการรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์ วงเล็บสี่ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการขายสุรา วงเล็บห้า ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับใบอนุญาตการพนันวงเล็บหกค่าธรรมเนียมจอดรถในที่จอดรถ นะครับ ซึ่ง ถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะครับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์ ก็จะมีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะครับใบใบอนุญาตค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาตค่าธรรมเนียมการโอนใบอนุญาตค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตนะครับส่วนค่าธรรมเนียมการรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์ก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมของสัตว์ที่ตาย โดยไม่ได้ถูกฆ่าหรือฆ่านอกโรงฆ่าสัตว์ ส่วนค่าธรรมเนียมจอดรถในที่จอดรถ นะครับรายละเอียดก็จะมีค่าธรรมเนียมจอดรถหรือยานพาหนะอื่นๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ ต่อมานะครับในวงเล็บเจ็ดในวงเล็บเจ็ดยังอยู่ในหมวดค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ วงเล็บเจ็ดก็คือค่าธรรมเนียมในการใช้เครื่องมือบังคับค่าเคลื่อนย้าย และค่าดูแลรักษารถ วงเล็บแปดค่าธรรมเนียมกำจัดขยะมูลฝอย วงเล็บเก้าค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย วงเล็บสิบเอ็ดค่าธรรมเนียมเก็บขนอุจจาระสิ่งปฏิกูล วงเล็บสิบเอ็ดค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสะสมอาหาร วงเล็บสิบสองค่าธรรมเนียมการฉีดวัคซีนใบรับรองการฉีดวัคซีน วงเล็บสิบสามค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า วงเล็บสิบสี่ค่าธรรมเนียมเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ วงเล็บสิบห้าค่าธรรมเนียมการแพทย์ วงเล็บสิบหกค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับสุสานและฌาปนสถานนะครับรายละเอียดก็คือค่าธรรมเนียมการจัดตั้งสุสานและฌาปนสถานค่าธรรมเนียมผู้จัดการสุสานและฌาปนสถานค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตและก็ค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาตนะครับ วงเล็บสิบเจ็ดค่าธรรมเนียมปิดโปรยติดตั้งแผ่นประกาศหรือแผ่นปลิว เพื่อการโฆษณานะครับ วงเล็บสิบแปดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร รายละเอียดนะครับก็คือค่าธรรมเนียมการแจ้งย้ายที่อยู่ ค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองสำเนาทะเบียนราษฎรค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองรายการข้อมูลทะเบียนประวัติ ค่าธรรมเนียมการขอสำเนาทะเบียนบ้านกรณีชำรุดสูญหายเป็นต้นนะครับ วงเล็บสิบเก้าค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน ก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมการออกบัตรประจำตัวประชาชนค่าธรรมเนียมการออกใบแทนค่าธรรมเนียมการตรวจและคัดสำเนารายการค่าธรรมเนียมการคัดและรับรองสำเนารายการบัตรประจำตัวประชาชนนะครับวงเล็บยี่สิบค่าธรรมเนียมตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นค่าตอบแทน นะครับตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าและมาตราเก้าทับหนึ่ง วงเล็บยี่สิบเอ็ดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการควบคุมอาคารนะครับก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมในการตรวจแบบแปลนก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารค่าธรรมเนียมใบรับรองค่าธรรมเนียมใบแทนใบอนุญาตหรือใบรับรอง วงเล็บยี่สิบสองค่าธรรมเนียมคำขอรับใบอนุญาตเป็นผู้ควบคุม ก็ได้แก่ค่าธรรมเนียมการต่อใบอนุญาต กฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมเครื่องเล่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ วงเล็บยี่สิบสามค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเป็นผู้ควบคุม วงเล็บยี่สิบสี่ค่าธรรมเนียมสำหรับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ วงเล็บยี่สิบห้าค่าธรรมเนียมคำขอรับใบอนุญาตเป็นผู้รับจ้างให้บริการ วงเล็บยี่สิบหกค่าธรรมเนียมเป็นผู้รับจ้างให้บริการ วงเล็บยี่สิบเจ็ดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ วงเล็บยี่สิบแปดค่าธรรมเนียมการขอรับใบอนุญาตเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม วงเล็บยี่สิบเก้าค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม วงเล็บสามสิบค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสีย วงเล็บสามสิบเอ็ดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการบำบัดน้ำทิ้ง วงเล็บสามสิบสองค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับทะเบียนพาณิชย์ วงเล็บสามสิบสามค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น วงเล็บสามสิบสี่ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการหอพัก สามสิบห้าค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการน้ำมันเชื้อเพลิง สามสิบหกค่าธรรมเนียมการประกอบกิจการโรงงาน สามสิบเจ็ดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการขุดดินและถมดิน สามสิบแปดค่าธรรมเนียมรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง สามสิบเก้าค่าธรรมเนียมอื่นๆนะครับตรงนี้จะ อยู่ใน หมวดค่าธรรมเนียมนะครับในหมวดค่าธรรมเนียมในข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ต่อมานะครับ หมวดค่าปรับหมวดค่าปรับมีอะไรบ้างนะครับ หมวดค่าปรับนะครับวงเล็บสี่สิบค่าปรับผู้กระทำความผิดกฎหมายจัดระเบียบการจอดรถ สี่สิบเอ็ดค่าปรับผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจรทางบก สี่สิบสองค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายการป้องกันและระงับอัคคีภัย สี่สิบสามค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง สี่สิบสี่ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายการทะเบียนราษฎร์ สี่สิบสี่ ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายบัตรประจำตัวประชาชน สี่สิบหก ค่าปรับผู้กระทำความผิดกฎหมายสาธารณสุข สี่สิบเจ็ด ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายโรคพิษสุนัขบ้า สี่สิบแปด ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายและข้อบังคับท้องถิ่น สี่สิบเก้า ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายทะเบียนพาณิชย์ ห้าสิบ ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายหอพัก ห้าสิบเอ็ด ค่าปรับการผิดสัญญา ห้าสิบสอง ค่าปรับอื่นๆนะครับ ตรงนี้อยู่ในหมวดค่าปรับนะครับ ต่อไปรายได้หมวดค่าตอบค่าใบอนุญาตนะครับ วงเล็บ ห้าสิบสาม ค่าใบอนุญาตทำการเก็บขนสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ห้าสิบสี่ ค่าใบอนุญาตรับทำการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ห้าสิบห้า ค่าใบอนุญาตประกอบการค้าสำหรับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ห้าสิบหก ค่าใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารในครัวหรือพื้นที่ใดซึ่งมีพื้นที่เกิน สองร้อย ตารางเมตร ห้าสิบเจ็ด ค่าใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ห้าสิบแปด ค่าใบอนุญาตจัดตั้งตลาดเอกชน ห้าสิบเก้า ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการควบคุมอาคารนะครับ ก็ได้แก่ค่าใบอนุญาตปลูกสร้าง ค่าใบอนุญาตดัดแปลง ค่าใบอนุญาตรื้อถอน ค่าใบอนุญาตเคลื่อนย้าย ค่าใบอนุญาตเปลี่ยนการใช้ ค่าใบอนุญาตโฆษณาทำนองการค้าเป็นต้นนะครับ แล้วก็หมวดค่าใบอนุญาตต่อนะครับ ในวงเล็บ หกสิบ ค่าใบอนุญาตสำหรับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ หกสิบเอ็ด ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง วงเล็บ หกสิบสอง ค่าใบอนุญาตอื่นๆเป็นต้นนะครับ ตรงนี้อยู่ในหมวดที่หนึ่งอยู่ในหมวด หนึ่งจุดสอง นะครับ หมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตนะครับ ต่อมาเรามาดูในรายได้หมวดรายได้จากทรัพย์สินนะครับ หนึ่งจุดสาม รายได้จากทรัพย์สินของท้องถิ่นนะครับ ก็คือรายได้อันเกิดจากผลประโยชน์ในทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย เงินปันผล และจากการให้เช่าหรือให้บริการ หรือค่าตอบแทนในทรัพย์สินหรือสถานที่ หรือที่ดินสิ่งก่อสร้างอันเป็นทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หมวดรายได้จากทรัพย์สินนะครับ ประเภทวงเล็บหนึ่งค่าเช่าที่ดิน วงเล็บสองค่าเช่าหรือบริการ ค่าเช่าหรือบริการนะครับ ก็ได้แก่ค่าเช่าห้องแถว เช่าอาคาร เช่าตลาด เช่าโรงมหรสพ เช่าร้านแผงลอย เช่าที่ตั้งวางขายของในตลาด ค่าเช่าและค่าบริการส้วมสาธารณะ ค่าเช่าเครื่องจักรกล ค่าเช่าท่าเทียบเรือ ค่าเช่าที่ฝากรถ ค่าเช่าเรือจักรยานน้ำ ค่าบริการจากสระว่ายน้ำ ค่าบริการสำหรับบำบัดน้ำเสีย ค่าเช่าทรัพย์สินอื่น ค่าเช่าเขตทางหลวงท้องถิ่นเป็นต้นนะครับ ประเภทดอกเบี้ยนะครับวงเล็บสามก็ได้แก่ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยเงินฝากกองทุนต่างๆและก็ดอกเบี้ยอื่นๆนะครับ วงเล็บสี่เงินปันผลหรือรางวัลต่างๆนะครับก็เป็นเงินปันผลจากการลงทุนหรือเงินรางวัลต่างๆแล้วก็ประเภท วงเล็บห้าค่าตอบแทนตามที่กฎหมายกำหนดวงเล็บหกรายได้จากทรัพย์สินอื่นๆเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดู หนึ่งจุดสี่ นะครับหมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์ ก็คือรายได้อันเกิดจากการสาธารณูปโภค หรือกิจการพาณิชย์ใดๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ทีนี้มีประเภทใดบ้าง วงเล็บหนึ่ง เงินสนับสนุนจากกิจการประปา วงเล็บสองเงินสนับสนุนจากกิจการสถานานุบาล วงเล็บสามเงินสนับสนุนจากกิจการสถานีขนส่งหรือกิจการท่าเรือ วงเล็บสี่เงินสนับสนุนจากกิจการพาณิชย์อื่นๆวงเล็บห้ารายได้หรือเงินสะสมจากการโอนกิจการสาธารณูปโภคหรือกิจการพาณิชย์ วงเล็บหกรายได้จากประปา วงเล็บเจ็ดรายได้จากตลาดสดวงเล็บแปดรายได้จากโรงฆ่าสัตว์ วงเล็บเก้ารายได้จากสถานีขนส่งหรือกิจการท่าเรือ วงเล็บสิบรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์หรือกิจการอื่นๆนะครับ ตรงนี้หมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์นะครับต่อมา หนึ่งจุดห้า หมวดรายได้เบ็ดเตล็ดนะครับหมวดรายได้เบ็ดเตล็ดก็คือ รายได้อื่นๆที่ไม่เข้าลักษณะรายได้ตามหมวดหนึ่งหมวดใด ดังกล่าวที่ที่กล่าวมานะครับหรือหรือมีระเบียบคำสั่งกำหนดให้อยู่ในหมวดนี้นะครับก็ได้แก่วงเล็บหนึ่งค่าขายเวชภัณฑ์วงเล็บสองค่าจำหน่ายเศษของ วงเล็บสามเงินที่มีผู้อุทิศให้วงเล็บสี่ค่าขายเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง วงเล็บห้าค่าเขียนแบบแปลนวงเล็บหกค่าขายแบบพิมพ์และคำร้อง วงเล็บเจ็ดค่ารับรองสำเนาและถ่ายเอกสารวงเล็บแปดค่าสมัครสมาชิกห้องสมุดวงเล็บเก้าเงินชดเชย ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับก็คือเงินที่ได้รับจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินั่นเองนะครับแล้วก็วงเล็บสิบเอ็ดรายได้เบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับ ต่อมา หนึ่งจุดหก หมวดรายได้จากทุนนะครับรายได้จากทุนเนี่ยก็คือรายได้ที่เกิดจากการขายทรัพย์สินของท้องถิ่นซึ่งสามารถจำหน่ายได้นะครับตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ให้อำนาจเอาไว้นะครับ เช่นวงเล็บหนึ่งค่าขายทอดตลาดทรัพย์สิน วงเล็บสองรายได้จากทุนอื่นๆเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับในข้อที่สองเป็นรายได้ภาษีจัดสรรนะครับภาษีจัดสรรหมายถึงรายได้ที่รัฐบาลเขาจัดเก็บนะครับแล้วก็จัดสรรให้กับท้องถิ่นนะครับก็ประกอบไปด้วยวงเล็บหนึ่งภาษีรถยนต์ วงเล็บสองภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ วงเล็บสามภาษีมูลค่าเพิ่มตามพรบอบจร้อยละห้า วงเล็บสี่ภาษีมูลค่าเพิ่มตามพรบจัดสรรรายได้ วงเล็บห้าภาษีธุรกิจเฉพาะ วงเล็บหกภาษีสรรพสามิตนะครับเช่นสุรายาสูบเป็นต้น วงเล็บเจ็ดภาษีการพนันวงเล็บแปดอากรประมงวงเล็บเก้าอากรประธานบัตรและอาชญาบัตรประมงวงเล็บสิบค่าภาคหลวงและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้วงเล็บสิบเอ็ดค่าภาคหลวงแร่ วงเล็บสิบสองค่าภาคหลวงปิโตรเลียม วงเล็บสิบสามเงินที่เก็บตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติ วงเล็บสิบสี่ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน วงเล็บสิบห้าค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยทรัพย์อิงสิทธิกฎหมายกรมที่ดิน วงเล็บสิบหกค่าธรรมเนียมและค่าใช้น้ำบาดาล วงเล็บสิบเจ็ดภาษีจัดสรรอื่นๆนะครับตรงนี้เป็นหมวดภาษีจัดสรรนะครับ ต่อมาสามหมวดเงินอุดหนุนนะครับหมวดเงินอุดหนุนอุดหนุนคือ รายได้ที่รัฐบาลเขาอุดหนุนให้กับท้องถิ่นนะครับก็ประกอบไปด้วย หมวดเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปนะครับเป็นเงินอุดหนุนทั่วไป รายละเอียดนะครับเช่นเงินอุดหนุนสำหรับดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอนเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการจำแนกหมวดและประเภทรายรับสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับตามหนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ยังใช้เป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ